ชาวบ้านผารังหมีนะครับปัญหาคือของเรานะครับปัญหาเรื่องดินดินแข็งผลผลิตนะครับก็ขาดทุนมีเป็นหนี้เป็นสินกันชาวบ้านก็รู้ว่าจะทำอย่างไร
สถานีพัฒนาที่ดินพิษณุโลกได้เข้าดำเนินงานโดยหน่วยงานพัฒนาที่ดินอำเภอเนินมะปรางให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินเพื่อปรับปรุงบำรุงดินลดต้นทุนการผลิตข้าวและมีการประชุมลงพื้นที่แปลงเกษตรกรเพื่อศึกษาถึงสภาพปัญหาโดยการปรึกษาหารือเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกับเกษตรกร
ในส่วนของบ้านผาลังหมีนะคะ จากปัญหาของผู้ใหญ่บ้านนะคะที่ได้เข้ามาปรึกษากับทางสถานีพัฒนาที่ดินพิษณุโลก ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินการจัดการดินนะคะ ทางสถานีพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ได้เข้ามาให้ความรู้ในด้านการจัดการดิน ปรับปรุงบำรุงดิน ให้กับพี่น้องเกษตรกรของบ้านผาลังหมีค่ะ ซึ่งในเริ่มแรกอะค่ะ เราได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันที่จะใช้สารอินทรีย์ค่ะ ทางสถานีพัฒนาที่ดินก็ได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ในการผลิตปุ๋ยหมักโดยใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดหนึ่งค่ะ ผลิตน้ำหมักชีวภาพโดยใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดสองผลิตน้ำหมักสมุนไพรนะคะสำหรับป้องกันแมลงค่ะ จากสารเร่งซุปเปอร์พอดเจ็ดค่ะ นอกจากนี้ทางผาลังหมีเนี่ยได้รับคัดเลือกให้เป็นธนาคารปุ๋ยของจังหวัดพิษณุโลก โดยที่ทางหมู่บ้านเนี่ยจะมีการใช้เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยมีการทำผลิตปุ๋ยใช้ต่อเนื่องทั้งปี นอกจากที่จะมีพวกเกี่ยวกับทำนาแล้วก็จะมีปุ๋ยหมักค่ะ ทางกลุ่มเนี่ยจะมีการผลิตปุ๋ยหมักกัน แล้วก็ปุ๋ยหมักที่ได้เนี่ยจะไปใช้ในครัวเรือนอย่างเช่นพืชผักสวนครัวนะคะ หรือเพื่อที่จะเก็บขายในกับร้านก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านค่ะ
ขั้นตอนแก้ไขปัญหาดินนะครับทางหมู่บ้านของเรานะครับก็มีการไถกบตอฟางแล้วก็มาหว่านปอเทียงหว่านปอเทียงเสร็จแล้วนะครับเราก็มาไถกบปอเทียงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปรับปรุงบำรุงดินของเราครับก่อนที่เราจะไถกบตอฟางเนี่ยนะครับเราก็จะเอาปุ๋ยชีวภาพของเราเนี่ยนะครับไปฉีดพ่นฟางประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับเราก็ไปไถกบเพื่อจะให้ฟางนะครับสลายเพื่อให้ดินนะครับหมักดินหมักฟางไว้นะครับเพื่อจะเป็นปุ๋ยต่อไป
การฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดินใช้ทรัพยากรดินอย่างเหมาะสมช่วยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ลดภาระหนี้สินภายใต้ความร่วมมือของเกษตรกรบ้านผารังหมีตามแนวคิดปรุงดินฟื้นถิ่นบ้านผารังหมีสู่วิถีที่ยั่งยืนค่ะ